อกมาแล้ว
เฮ้ยออกมาแล้วเว้ยเฮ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 ้ยเอ็ดก็ไม่ได้ยื้อก็ไม่ยุดชุดก็ไม่อยู่ดูมันใส่กันมาแต่ใจมีอีกแล้วน้ำฝนกูใจฝุ่นตลบกับตลาดผู้โปผู้ป่าแหวกว่ายทารานี่ก็เจอกันเจอละสาวเมืองเพชรสายน้ำสีแดงจะเป็นสายน้ำสีแดงเดือดแน่กันไว้ยุทธนาวีก็ไม่จดไม่ย่อไม่ท้อไม่แท้ไม่อยากจะมีรอบสามแล้วดูดิว่าเที่ยวนี้อะไรจะเกิดกันตกเกินในนามของสาวเมืองเพชรไม่หยดไม่ย่อไม่ท้อไม่แท้ยุทธนาวีไปหมดไปพี่พายจี้มาได้เปรียบเล็กน้อยประกายหมดไม่หมดแปลกไม่แปลกหัวพายใจเปิดข้อแล้วสับแล้วนี่แล้ว
ไปต่อไปตาต่อตาร่องน้ำแดงว่าสาวเอ๋ยสาวเพื่อนว่าเที่ยวนี้มันธรรมดาซะด้วยมาเจอร่องน้ำสีเงินยุทธนาวีว่าเรือดีเรือดังจากพี่น้องลุมดินด้วยบอกว่าเที่ยวนี้ต้องคนตักอัตตาคนตะวัดตาคนตะตีตาคนตะบี้กันชาวปลายพายแรงจะแซงนี้รอดปลอดภัยหรือไม่
รอดปลอดภัยยุทธนาวีตะยกแกหนีแล้วนะจันจะพอไอ้ดูที่ว่าต่างคนต่างตามตำรวจสาวเมืองเพชรของขอให้ตำรวจตีสวัสดิ์วัฒนะก็ไม่ยอมไม่ท้อไม่แท้ได้ไปแล้วหนึ่งเที่ยวดูว่ายุทธนาวีจะไม่มีเที่ยวที่สามหรือไม่ต่างคนต่างวิ่งต่างคนต่างวัดยุทธนาวีหนีหนีหนีและแล้วก็หนีเข้าเส้นชัย
แล้วก็
ผลการตัดสินกรรมการผู้ทรงเกียรติ ตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำน้ำเงินในนามของยุทธนาวีเป็นฝ่ายชนะ2 เที่ยว
นายก เหลือท่านนาย